นาบาบานานา
Banana.
คำเตือน เนื้อหานี้เป็นการแสดง มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจะพวกเด็กน้อยปิดไปซะ ใครที่อายุเกินแล้วจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แล้วแต่ความสบายใจ แต่อย่าดราม่าก็พอนะเจ้าพวกดอกไม้ดอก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 ลาเวนเดอร์
สวัสดี โย เออ วันนี้ก็จะมีมาแถลงการณ์เกี่ยวกับคลิปคลิปต่อไปก็คือ เราจะมีการทำหนังขึ้น ก่อนที่เราจะทำหนังเราต้องมีแผนเขียนสคริปต์ลงก่อน ว่าเราจะทำหนังเรื่องอะไร แต่ว่าได้เตรียม เขาเรียกว่าได้เตรียมเกี่ยวกับ เสื้อผ้าไว้แล้ว ที่จะทำหนังต่อไป มันจะเป็นแขนสั้น เออ ต้องดูว่ามันจะทำเรื่องอะไร ตอนเนี้ยอยากจะขอคนละหนึ่งบาท เพื่อนำไปสร้างเป็นหนัง โอ้โห หนังอะไรก็ต้องมาดูกันนะครับ อาจจะเป็นหนังประวัติศาสตร์หนังอะไรก็ได้ คลิปคลิปเนี่ยจะไม่ถึงหนึ่งถึงสองนาที ถึงประมาณนั้นแหละ คือคือคือมาบ่นให้พวกมึงฟังว่า เดี๋ยวจะทำหนังแล้วรอไอ้สไปเดอร์แบ็กมา โอเคไหม ทำหนัง แล้วก็หนังพวกเนี้ยมันจะยิ่งใหญ่มาก พวกมึงต้องรู้ว่าสถานการณ์อ่ะมันเป็นยังไง แล้วโดนอะไรบ้าง ในหนังอ่ะ มันก็จะประมาณว่า มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งสมมุติขึ้นมา อ่า เวลาทำหนังก็คือทำยังไง แต่งเรื่องไง แต่ง แต่งเรื่อง แต่งเรื่องเฉยๆเว้ย เออ ไม่เคยเอาเรื่องจริงมา แต่แต่งเรื่องนะ เวลาทำหนังก็เขียนเฉยๆ เออ อ่า เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ทำหนังแป๊บนึง เนี่ย อุปกรณ์ทำหนังกู อ๋อ เป็นเสื้อสีแดง แล้วก็เสื้อสีเหลือง ไม่รู้ว่าทำหนังเรื่องอะไรนะ ไม่รู้นะ แต่ว่าทำหนังแน่นอน เดี๋ยวพวกมึงรอติดตามชม ประทับใจพวกมึงแน่นอน ไม่ประทับใจไปถีบไอ้แบ็คนะ ไปถีบไอ้สไปเดอร์แบ็คได้ นี่ สองตัวนี้ก็รู้จุดประสงค์แล้ว จริง รู้จุดประสงค์แล้ว พวกมึงจะได้ดูแบบ โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวทำหนังออกมาให้พวกมึงดูโอเคไหม ไอ้พวกโบ้ ไอ้พวกคนดิว เดี๋ยวไปตามแบ็คมาก่อนแป๊บนึง นี่ ไอ้แบ็ค โอ้ หัวมันหายจากที่โดนตัดคอ <laughs> ต้องรอไอ้แบ็คมานะ โอเคนะ แล้วก็ถ่ายทำหนังกัน ตอนนี้ก็มาบ่นให้พวกมึงฟังว่ากูกำลังจะทำอะไร โอเคไหม ตูกำลังจะทำอะไร แล้วหนังต่างๆที่พวกมึงดู ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ มีการคอมเมนต์มา ก็ทำให้กูเสี่ยง เสี่ยง เสี่ยงมากๆเลย แต่ก็ขอบคุณมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันว่าหนังต่อไปมันคือเรื่องอะไรเนาะไอ้แบ็คเนาะ รอแม่งมาเนี่ย เอาหน้ากากมาดูกัน โอเคไหม ว้า